สวัสดีจ้า พ้อกับช่องแม่เขียวพาเลาะนะจ้า ไปหาเห็ดกันพี่น้อง
เห็ดกะไคพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานจ้า ไข่สวยๆ ยวนบ่ เห็ดเผิ้งตองพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของเห็ดเผิ้งตอง ดอกนี้เนาะ เห็ดกะไคพี่น้อง สวยๆ นะจ๊ะ เห็ดอีหยังพี่น้อง เข้าไปเบิ่งกัน นี่ โอ้ย เห็ดเผิ้ง สองดอก โอ้ หาเมื่อย ดอกไง เห็ดอีหยัง เดี๋ยวเห็ดกะไค เห็ดดิน ก็ได้หลายล้างไปหาแล้ว เพิ่นว่า นี่ แต่ขี้ดินขี้ดอนข่อยเก็บก็ได้ บ่เห็นเจ้า นี่ แม่ น้ำกันแม่ บ่ เอาอีดอก นี่
อ๋อ เห็ดอีหยัง
นี่ไง เห็นไหมนี่ สวยงาม ตั้งวิวไกลๆ เลย ตะงาน ตะงาน ตะการตา สวยจังเลย
ไปไหนเด้อ
เก็บสองกี นี่แหละ น้ำเปล่าเอาอยู่นี่ สองกีนะจ๊ะ อุ้ย เฮ้ย อยู่เลิกเลย พองามๆ เห็ดละโงกเหลือง สิว่าเห็ดตาเบี้ยอยู่ เหลืองเออเหือปะนั่น เอาหยิบเอา มีแค่หนึ่งดอก ละโงก ดอกแรกแห่งป่า <laughs> กีเลย เห็ดกะไค เห็ดกะไคสามกีงามๆ เลย ต้นหนาจ่อป่ะเฮ็ดกับใครกัน อู้ยสวยงาม เออ ปวดดอกเนาะ พ่อละโงกสามจูมนะจ๊ะ